สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มามื้อนี้เนาะจ้า สาวปลาสิเอาภาพบรรยากาศเก่าๆ มาฝากพี่ตอนน้องจ้า ก็บ่เก่าแฮงปานใดดอกจ้าพี่น้อง ก็เพิ่งวันที่ 23 เมื่อกี้นี่ล่ะจ้า <laughs> มื้อที่สาวปลาแต่งตัวสวยๆ นั่นล่ะจ้า มามื้อนี้สาวปลาสิพามาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ลุงเฮียจ้า ก็คือเฮียเฮียของน้องเปียโนนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้า เป็นวันเกิดของเฮียเฮียนะจ้า พอดีว่าเฮียเฮียจัดอยู่โรงแรมนะจ้า สาวปลาก็เลยจัดหนักจัดเต็มจ้า แต่งตัวมาแบบเต็มสูทเต็มยศเลยจ้ะ ก็บ่เต็มดอกจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> แต่หน้ามันเป๊ะซื่อๆ เนาะจ้ะ พี่น้องแต่งหน้ามาสวยๆ จ้า <laughs> แบกกล่องข้าวเหนียวมาพร้อมเลยจ้ะพี่น้องจ้า มากิน <laughs> อยู่ในโรงแรมเพิ่น จักว่าคักบ่คักล่ะพี่น้องจ้า ขายหน้าเฮียคักว่าซั่นว่า <laughs> บ่ขายดอกจ้า เอากล่องข้าวเหนียวมากะสื่อความหมายเนาะจ้า ว่าฮักกันมั่นแก่นคือปั้นข้าวเหนียวนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ความหมายดีปานนี้ก็ยังสิว่ากันขายหน้าอยู่เฮียก็ได้ <laughs> บ่แม่นหยังดอกจ้า สาวปลาได้ยินข่าวมาว่าอีย่าบดเนาะจ้า ต้มไก่หม้อบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ้า มางานวันเกิดเฮียเฮียเนาะจ้า ก็ถือเข้าโรงแรมคือกันล่ะจ้า หม้ออันต้มไก่ใหญ่ๆ น่ะเนาะจ้ะพี่น้อง บัดห่านี่สาวปลาก็เลยได้กล่องข้าวเหนียวมาพร้อมละจ้า ถือย่างเข้างานแบบบ่อายไผจ้า ใส่ชุดสวยๆ โกโก้ แต่ว่า <laughs> แบกกล่องข้าวเหนียวมา อีย่าบอกว่า ป๊าด สาวปลาเจ้าก็ซ่างเฮ็ดบ่อยากอายคนเนาะ บ่อายเด้อแม่ ก็เลยว่าจั่งซี้ ปัญหาจั่งใดจั่ง ทั้งแฟน ทั้งลุงๆ ทั้งผู้ใดก็อยากกินแต่ข้าวเหนียวนำสาวปลาล่ะพี่น้อง จักคักบ่คัก นี่จ้า มาจ้า เราจะพามาชิมต้มไก่แซ่บๆ อีย่าบดเนาะจ้า สาวปลาสิเว้ามาหลายคลิปคักแฮงจ้า ถ้าต้มไก่นี่คือต้องยกให้อีย่าบดอย่างเดียว เบิ่ง ลาวต้มมาหม้อบักใหญ่เกลี้ยงจ้าพี่น้อง เบิดออดตอดเลยจ้า หม้อต้มไก่ จักแซ่บบ่แซ่บล่ะพี่น้องจ้า เบิ่งเอาโลดจ้า สาวปลาก็เบิดถ้วยหนึ่งจ้าพี่น้อง ขนาดว่ากินเบาๆ เด้อจ้า มื้อนี้ขอแบบเบาๆ เพราะว่าใส่ชุดสวย เดี๋ยวพุงจะออกจ้า <laughs> เพราะว่าเราต้องมีต่อเนาะจ้ะ เฮาสิไปต่อกันเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เฮามีนัดกับอันสาวใหม่พัชรีจ้า อันนี้ก็คือเราจะไปดูใหม่พัชรีอยู่โรงเหล้าเนาะจ้ะ ต่อจากงานวันเกิดลุงเฮียนี่แหละจ้ะ เพราะว่าเฮียจองโต๊ะไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ขนาดเพิ่นว่ากินเบาๆ ซอฟต์ๆ เบิดข้าวเกือบครึ่งกล่องนะพี่น้อง จักเบาบ่เบา พุงสวดเอ็ดเป็ดคือเก่าจ้ะ ป๊าด พี่น้อง ตำบักถั่วก็แซ่บแซ่บ ตำบักถั่วโรงแรมนี่อยากสิบอกว่าแซ่บอีหลี แซ่บคักแซ่บแน่ ผู้ใดก็ยกให้เนาะจ้ะ ย่าบดก็ยังว่าแซ่บ คุณยายก็บอกว่าอร่อยจ้ะ ป้าๆ ลุงๆ แฟนก็บอกว่าแซ่บ พากันติดใจตำบักถั่วบักอย่างคักเลยจ้ะพี่น้อง สาวปลาก็ได้กินตั้งแต่ตำบักถั่วกับอันหมูกรอบ กับต้มไก่ส่ำนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง อาหารอยู่เทิงโต๊ะที่สาวปลาได้กิน พวกหมู่ไทยๆ จั่งซี้สาวปลาก็บ่จ้า บ่จัดบ่จวด <laughs> บ่ค่อยมักปานใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สาวปลาก็ปั้นข้าวเหนียวอย่างเดียวละจ้า ซดน้ำต้มไก่แซ่บๆ ซดน้ำโกกๆ เลยจ้ะ ฮ้อนๆ จ้ะพี่น้อง หันกลับมาทางนี้จ้า เบิ่งสาวเปียโนดื้อ ดื้อ ดื้อ บ่มีทีบสิอยู่จ้ะ หาปีนหั้นปีนนี่อยู่จ้ะพี่น้อง บ่ออกจากข้างจากแอวลุงเฮียเพิ่นเด้จ้ะ จักว่ามื้อนี้เป็นวันของลุงเฮีย คือเฮียไปไส เฮียไปรับแขกโต๊ะใดก็เฮีย เฮีย เฮีย เฮียอยู่ว่าซั่น <laughs> ออนซอนหลาย จะแม่นเพิ่นสะออนเฮียเพิ่น บ่อยากให้เฮียไปหาคนอื่น เบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่ลงจากแอวเฮียอีหลี หวงบักคักบักแน่ แต่แม่นเป็นโพดเป็นฮ้ายลูกสาวปลา มาหาแม่ก็บ่มาพี่น้อง ป๊าด สาวปลาก็งึดลูกคือกัน <laughs> เฮียว่า โอ้ย เปียโน ว่าซั่นว่า เฮียบ่มีคำสิเว้า หลานนั่นเป็นโพดเป็นโพยหลาย เบิ่งติพี่น้อง ลุงกับอันหลานเพิ่นธีมตรุษจีนเนาะจ้ะ หลานเจ้าสัว เจ้าสัว <laughs> เบิ่งลุงลุงกับลุงเฮียจ้า มาถึงเวลาเป่าเค้กแล้วจ้า เวลาที่ทุกคนรอคอย สาวเปียโนน้อยแฮงถ่าคักถ่าแน่ ถ่าเป่าเค้ก หาละเวอยู่จ้ะพี่น้อง วันนี้ก็คือเป็นวันมื้อสันวันดีเนาะจ้ะ ก็ขออวยพรให้ลุงเฮียเนาะจ้ะ มีความสุขมากๆ มีสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะ หายเจ็บหายไข้หายป่วย ร่ำๆ รวยๆ ปังๆ เด้อจ้ะลุงเฮีย ขอให้ลุงเฮียรีบมีป้าๆ ให้น้องเปียโนเร็วๆ เด้อจ้ะ <laughs> ว่าซั่นว่า เพราะว่าตอนนี้ลุงเฮียก็คือยังโสดอยู่เด้อ ยังโสดโหมดเลี้ยงหลานจ้า <laughs> เบิ่งจ้า ถึงเวลาพิเศษ พี่น้อง อันนี้เค้กลุงลุงเด้อนี่จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง <laughs> สาวปลาละอยากดึงนำหลายจ้ะ สาวเปียโนน้อยก็ลุ้นบักคัก คือทุกคนลุ้นมาก เค้กสามชั้นนะพี่น้อง เบิ่ง แต่ค่าเฮ็ดเค้กก็ 3-4 พันพุ้นจ้ะ เค้กก้อนนี่ ป๊าด สะออน อันนี้ก็คือเค้กก้อนน้อยๆ ของสาวเปียโนน้อยเด้อจริงจ้ะ เค้กไดโนเสาร์นี่จ้ะ <laughs> เปียโนซื้อให้ลุงเฮียค่ะ โนโนไม่มีอะไรให้ลุงเฮียเด้อจ้ะ สาวปลาบอกว่า ลุงเฮีย อันวันเกิดลุงเฮีย สาวปลาบ่มีหยังมาให้เลย มีตั้งแต่โตกับหัวใจจ้ะ กับสิโอนสาวเปียโนน้อยให้ เอาอยู่บ่เฮีย ว่าซั่น เฮียว่าบ่ ว่าซั่นว่า ตอบแบบบ่คิด บ่เอา มันดื้อ มันมึน มันหยาบหลาย ว่าซั่น <laughs> มันก็ดื้อก็หมดหยาบก็มึนอีหลีล่ะจ้ะพี่น้อง บ่มีไผเทียบได้แตะได้จ้า จะแม่นลูกสาวปาดื้อคักมึนคักพี่น้อง ดื้อบ่อยู่ซื่อๆ เบิ่งพี่น้องกำเงินร้อย สาวปาก็บ่เคยพอ <laughs> เคยพอ ไหว้เอาจ้า เฮียมองบนจ้า เบิ่งสาวเปียโนน้อยได้เงินตั้งตั้งพะนะ <laughs> คักบ่คัก ลูกกับแม่ แม่เก็บอันเป็นพวง ลูกเก็บอันเป็นแหนบจ้า เบิ่งจ้า <laughs> แต่ว่าร้านเค้กร้านนี้ก็คืออร่อยมาก สาวปาสิพามาชิมเค้กจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลี คือเนื้อเค้กอะนุ่ม นุ่มละมุนแซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง เบิ่งลูกสาวสาวปาบ่ออกจากข้างเฮียเลยจ้ะ ลงจากแอวก็บ่ลง ตะลุโตนเฮีย <laughs> ทั้งแบกทั้งหอบหลานจ้ะพี่น้อง <laughs> ทั้งว่ารับแขกหลานก็เป็นตับเป็นไตให้ เป็นยากๆ เป็นมึนๆ เป็นดื้อๆ เด้จ้ะมื้อนี้ เป็นแม่บอกหยังก็บ่ฟัง ไปหาตั้งแต่เฮียอย่างเดียว เฮีย เฮียอยู่พี่น้องจ้ะ เบิ่งหันกลับมาหาสาวปาจ้ะ ขนาดกินแบบเบาๆ ซอฟต์ๆ ย้านพุงออกเลยนี่จ้ะพี่น้อง ยังเบิดเค้กไปก้อนหนึ่ง ก้อน <laughs> ซีกหนึ่งอะพี่น้อง ชิ้นหนึ่ง เอ้า มันแซ่บหลายเนาะจ้ะ ห้ามใจบ่อยู่จ้ะ อันลูกก็ม่วนม่วน เบิ่งจ้ะ เบิ่ง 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 <laughs> ถอดเกิบแล่นล่ะพี่น้อง พู้น เฉาเฉามากหลายไดโนเสาร์นี่ <laughs> เบิ่ง ลุงร้องเพลงเสร็จลุงก็ต่ายข้าวจ้ะพี่น้องจ้ะ ต่ายข้าวหิวข้าวบักอย่างคัก เดิกมาจักหน่อยอีย่าบดก็เมือจ้ะพี่น้อง <laughs> ได้หม้อต้มไก่เมือจ้ะ สาวปาก็พากันขึ้นห้องจ้ะ เพราะว่าวันนี้ลุงเฮียเปิดห้องไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ เปิดห้องไว้ให้สาวปานอนจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮือนซานบ่พากันมีเด้จ้ะ เฮียบอกว่านอนโรงแรมนี่ล่ะมันจั่งสะดวกสบาย ซั่นว่า เอ้า แล้วแต่เฮีย เฮียให้นอนไสก็นอนจ้ะ <laughs> ปัญหานี้สาวปาก็เอาลูกไปนอนเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ เอาลูกไปนอนให้ผัวนอนเฝ้าลูกจ้ะ <laughs> แฟนก็คือได้นอนเฝ้าลูกอยู่ห้องจ้ะ ให้สาวปาไปเบิ่งใหม่พัชรีจ้า วันนี้ก็คือสามีทำหน้าที่ที่ดีมาก โอ้ย ยกให้เป็นสามีแห่งชาติเลยจ้ะพี่น้องจ้า เพราะอยากดมดากพุ้นละจ้ะ บ่แม่นหยังเด้อจ้ะ สาวปาก็ถามแล้วว่า เต็ง เต็ง เจ้าของสิไปบ่ ไปเบิ่งใหม่พัชรีบ่ บ่ เจ้าของไปเลย เขาสิเอาลูก ว่าซั่นว่า พี่น้องจ้ะ โอ้ย ผัวก็คือเว้าเอาใจดีแท้มื้อนี้ เอ้า เขาเอาลูกไปนอนแล้วเขาสิไปเด้อ ว่าซั่น บ่อยแต่สาวเปียโนหลับเท่านั้นแหละจ้ะ เพราะว่าลุงกับลุงเฮียเนาะจ้ะ ไปก่อนแล้วจ้า สาวปาก็สู้ชีวิตนั่งแกร็บไปจ้ะพี่น้องจ้า เอิ้นแกร็บมานั่งแกร็บไป ฝนก็ตกพอฝนจ้ะ เบิ่งเด้อ สาวใหม่พัชรีจะว่าข้อยสู้ชีวิตปานใด ข้อยอยากเบิ่งเจ้าบักคักบักแน่ พี่น้อง สาวปลาบ่มีแอปแกร็บก็ได้โหลดแอปแกร็บมาจ้ะ เรียกแอปแกร็บเป็นครั้งแรกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาฮอดพอดีใหม่พัชรีมาจ้ะพี่น้องจ้ะ แนมไปหน้าเวทีจั่งใดลุงเฮีย ปื้อเงินวาบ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 เลาะอยู่พุ้นจ้ะ อยู่หน้าเวที เป็นตาหน่ายตาหน่าย เตรียมแจกเงินใหม่พัชรีกับผู้สาวจ้า กับนักร้องอัน กับหางเครื่องเนาะจ้ะ ปื้อเงินวาบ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 อยู่จ้ะ คักบ่คักเปิ้นพู้นพี่น้องจ้า ไปจ้างนักร้องกินเหล้าจ้าเพิ่น ไปตั๋วอันใหม่พัชรีว่าสิให้ 5,000 จ้ะ ถ้าเจ้ากินเบิดนี่ว่าซั่นว่า <laughs> ปัญหาเขากินเบิดแล้วบ่เอาให้จ้ะ ใหม่พัชรีด่าเอาว่าซั่น ด่าบ่มีถีบสิอยู่ <laughs> พี่น้อง ให้ใหม่พัชรีไป 2,000 เนาะจ้ะ เพิ่นให้ผู้ละพันกับอันแฟนใหม่พัชรีนั่นนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ปัญหาลาวบอกลาวกินเบิดแล้ว ลาวบอกว่าเอามาแม่ 5,000 เว้ย บ่ให้เว้ย เขาด่าเอาว่าซั่น <laughs> มื้อนี้สาวปลามาม่วนมาซื่นก็มาพ้อพี่ๆ FC อยู่สี่คนห้าคนพุ้นเด้จ้ะพี่น้องจ้า ทักสาวปลาท้วงสาวปลาเนาะจ้ะ ต้องขอบพระคุณหลายๆ ที่จำสาวปลาได้เด้อจ้ะ แล้วก็ทักก็ท้วงกันเนาะจ้ะ สาวปลาดีใจกว่าเห็นใหม่พัชรีก็เห็นพี่ๆ FC ที่จำสาวปลาได้นี่ละจ้า เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็เอาบรรยากาศม่วนๆ มาฝากพี่ต้อนน้องเนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบ ช่องติ๊กต็อก ช่องเฟซบุ๊ก สาวปลาพากินได้เลยจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอขอบคุณค่ะ แบบเวอร์ชันใหม่พัชรีไปเลยจ้า กราบสวัสดีจ้า โง่กลับมาฮอดห้องตี 2 จ้ะ เพราะว่าสาวปลาออกไปเที่ยงคืนเด้อจ้ะพี่น้อง ไป 2 ชั่วโมงจ้า โง่กลับมาฮอดห้อง ผัวกับลูกนอนหลับละจ้า สาวปลาก็เลยอาบน้ำนอนเลยจ้ะพี่น้องจ้า เอาละเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวปลาลาไปก่อนอีหลีละจ้า บ๊ายบายจ้า